จากนั้นก็ถือว่าบริษัทก็กำลังรุ่งเรืองรายการเอ่ยอะไรเอ่ยเต็มไปหมด
ใช่ใช่ มันอาจจะค่อยๆค่อยๆ disrupt มานิดๆแล้วพี่ตั้งแต่ทีวีเป็นดิจิตอลแล้วเหมือน spot อย่างเงี้ยเราเคยขายได้นาทีละแสนหกแสนแปดวันที่มัน down ที่สุดเหลือ เจ็ดพัน บาทเงี้ยพี่
แต่ต้นทุนยังเหมือนเดิมนะ
ก็คือเหมือนเดิมจะอยู่กันยังไงอ่ะก็ปรับตัวปรับตัวปรับตัวซึ่งมันก็เป็นในระดับหนึ่งแล้ว แต่พอมาเจอโควิดกระแทกซ้ำเข้าไปอีก เรามีวงเงินธนาคารอยู่ เกือบหนึ่งร้อยยี่สิบล้าน
ค่ะ
จนกระทั่งวันหนึ่ง ธนาคารบอกแล้วว่า หยุดวงเงินทุกอย่างธุรกิจคุณคือธุรกิจเสี่ยง อึ้งเลยแล้วจะไปยังไงต่อทีวีออกถ่ายก็ไม่ได้
ใช่ค่ะ
อีเวนต์จัดงานก็ไม่ได้
อีเวนต์จัดก็ไม่ได้
ติดล็อกหมด
ท่องเที่ยวก็ไม่ได้
ค่ะ
ค่าใช้จ่ายเดือนหนึ่ง สี่ห้าล้าน จ่ายไปโดยไม่มีเงินเข้าสักบาทมัน fail มากพี่มัน fail สุดๆแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือลูกเราไม่สู้ไม่ได้ หลายๆคนถามว่าเคยคิดสั้นไหมจะบอกจะคิดสั้นไม่ได้ จะคิดสั้นไปแล้วลูกจะจะอยู่ยังไงต้องสู้ต้องสู้แล้วเชื่อว่าทุกทางออกมันต้องมีทุกทุกปัญหามันต้องมีทางออก
ในตอนนั้นเราแก้วิกฤตยังไงนะคะ
ความเครียดอันหนึ่งที่มันอยู่ในชีวิตคือไม่รู้จัก หยุดเอา เอาที่ออฟฟิศเข้าเอาที่มรดกแม่เข้าจนกระทั่งสุดท้ายเอาที่บ้านตัวเองเข้า
ค่ะ
เข้าแบงก์เหรอ
เออไม่รู้จักว่าต้องหยุดแล้ววันที่มันแย่ บ้านโดนยึดหรือเปล่าสิ่งที่จะทำอันดับแรกคือจะเอาบ้านออกมาให้
อืม
ใส่ชื่อลูกไปเลย
ค่ะ
แล้วหลังจากนี้ฉันจะไม่ยุ่งกับสิ่งนี้อีกแล้ว คือพี่นึกออกไหมเวลาคนมันหน้ามืด คือต้องสู้มันต้องสู้ต่อไปเฮ้ยมันมีงานเนี่ยมีงานรออยู่งี้งี้ต้องใช้เงินตรงเนี้ยวันนั้นก็หน้ามืดเอาเข้าหลังบ้านที่บอกเป็นสตูดิโอเกือบเกือบสามไร่
ค่ะ
ที่เตรียมมันจะทำสตูดิโอ ขายมีสติกับมันอะแล้วค่อยๆแก้แก้แล้วถามว่าแก้ กำลังใจเราอยู่ตรงไหนกำลังใจเราอยู่ตรงลูกใช่ไหมเออเราก็แก้เพื่อลูก
ในวันที่เราแบบเสียใจจนบางทีต้องมีน้ำตา ลูกช่วยเราได้ไงบ้างคะ
น้ำตาก็แล้วจะไม่รู้จะไม่เคยไปตรวจจะเลยไม่รู้จะเป็นโรคซึมเศร้าซึมเศร้าหรือเปล่า ผมนั่งอยู่คนเดียวในห้อง โดยไม่ได้ทำอะไรเลยเป็นวันแค่เขาเดินมาแตะตัวเราเขากลับมาจากเรียนอย่างเงี้ยมันเหมือนทำให้เรารู้สึกว่า เออ มีพลังใหม่เขาพูดเสมอว่าเป็นกำลังใจให้นะครับ คือเคด้าเขาอาจจะยังไม่มี moment นี้คนเล็กนะแต่เคนโดเขาจะมี
ค่ะค่ะค่ะ
moment นี้
วันนี้ลูกสองคนต้องรอดูอยู่แน่นอนมีอะไรอยากจะบอกสำหรับนี่คือพลังใจสูงสุดของผู้ชายที่ชื่อจ๊อบนิธิ
ในความรู้สึกจ๊อบก็คือจ๊อบอยากมีลูกมากที่สุดแล้ววันนี้ เรามีแล้ว เราคิดว่าเราจะดูแลเขาให้ดีที่สุดแน่นอนวันหนึ่งอ่ะ เราก็ต้องปล่อยมือจากเขาเนาะแต่อยากจะบอกเขาว่า ขอให้เขาไปในสิ่งที่เขาดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้สิ่งที่มันเป็นกำลังใจให้พ่อก้าวทุกวันนี้ อยากให้ลูกรู้ไว้ว่ามันคือลูกจริงๆ